สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Cheerful Handmade นะคะวันนี้ตันจะมาถักกระถางต้นไม้นะคะ จากเชือกฟอกคอตตอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เข็มที่ใช้เป็นขนาด ห้า มิล ขนาดของเข็มขึ้นอยู่กับตัวเชือกที่เราเลือกใช้ด้วยนะคะ จะมีสองสี สีธรรมชาติแล้วก็สีที่ฟอกขาว วันนี้ตันจะเลือกใช้ขนาดเบอร์ สามสิบ หรือขนาด สาม มิลค่ะ เชือกมีขนาดเส้นใหญ่ค่ะ ข้อแขนเราต้องแบบค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะคะ แต่ถักออกมาแล้วสวยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราถักตัวกระถางยังไงกัน เริ่มจากการทำห่วงนะคะ เอาปลายเชือกขึ้นมาทบข้างบนค่ะ ทำให้เชือกทบกันอยู่ข้างบนทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะได้ห่วงที่เรียกว่า Magic Ring ค่ะ แล้วเราก็จะถัก C ล็อกตัวห่วง พันหัวเข็มนะคะ ลงไปในห่วงเลยค่ะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ทำให้บนเข็มมีไหมอยู่สองเส้น แล้วเราก็ปลดให้เหลือเส้นเดียวค่ะ ก็จะได้ C ที่ล็อกตัวห่วงนะคะ เริ่มโดยการทำโซ่สองค่ะ พันหัวเข็มแล้วลอดผ่านตัวโซ่นะคะ ทำสองครั้งค่ะ เรามาเริ่มรอบที่หนึ่งโดยการทำตัว F นะคะ พันหัวเข็มแล้วลงไปในห่วงค่ะ เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ ทางฝั่งซ้ายมีสองเส้น ควักไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่สามเส้น ปลดครั้งที่หนึ่ง สองเส้นแรกค่ะ แล้วปลดอีกครั้งหนึ่ง อีกสองเส้นนะคะ ก็จะได้ตัว F ค่ะ เราจะทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ พันหัวเข็มลงไปในห่วง แล้วก็ไปควักไหมขึ้นมา ทำให้บนเข็มมีไหมอยู่สามเส้น แล้วปลดหนึ่งครั้งให้ลอดผ่านสองเส้นแรกนะคะ แล้วก็ปลดอีกครั้งหนึ่งลอดผ่านอีกสองเส้นค่ะ ทำแบบนี้ สิบ ครั้งนะคะ ด้วยเชือกที่มีขนาดเส้นใหญ่นะคะ ทำให้เราต้องออกแรงในการดึงควักไหมที่เยอะกว่าไหมปกติค่ะ ถัก F ให้ครบ สิบ ครั้งนะคะ ครั้งที่สิบ ก็พันหัวเข็มลงไปในห่วง ทำให้บนเข็มมีไหมอยู่สามเส้น ปลดครั้งที่หนึ่ง ให้ผ่านสองเส้นแรก แล้วก็ปลดอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ได้ สิบ F ดึงห่วงขึ้นมาก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะดึงตัวเชือกที่อยู่ตรงในห่วงนี้นะคะ ให้ชิดกัน ดึงให้ชิดกันเลยค่ะ พอชิดกันแล้วเราจะปิดรอบที่หนึ่ง โดยการ C ตรงที่หน้าโซ่สองนะคะ C จบรอบค่ะ ให้ลอดผ่านสองเส้น แบบนี้นะคะ แล้วก็ควักไหมทำให้บนเข็มมีไหมอยู่สองเส้น แล้วก็ปลดลอดผ่าน ให้เหลือเส้นเดียว ได้รอบที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปขึ้นรอบที่สอง โดยการทำโซ่สองค่ะ ทำโซ่สองนะคะ แล้วเราก็จะถัก F ลงในทุกหลัก ถัก F สองครั้งในทุกหลักนะคะ ในหลักที่หนึ่ง ตรงที่เป็นโซ่สอง ตันก็จะนับว่าเป็น F ตัวที่หนึ่งแล้วนะคะ ทำให้หลักที่หนึ่งถัก F เพียงหนึ่งตัว พันหัวเข็มลงไปในหลักบนเข็มมีไหมอยู่สามเส้น ปลดครั้งที่หนึ่งให้ลอดผ่านสองเส้น แล้วก็ปลดอีกครั้งหนึ่งให้ลอดผ่านสองเส้นนะคะ ในทุกหลักเราจะถัก F สองครั้งในหลักเดียวกัน พันหัวเข็มลงไปในหลัก ให้ลอดผ่านตัวฐานนะคะ ทั้งสองเส้น ถักตัว F ความแน่นนะคะ เอาตัวเข็มว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เข็มขนาดห้ามิล ตรงช่วงห่วงเขาก็จะกว้างประมาณห้ามิลเหมือนกันค่ะ ตันจะชอบให้รัดตัวเข็มพอดีนะคะ เพื่อทำให้งานของเรามีขนาดที่สม่ำเสมอกันค่ะ พอครบรอบแล้วเราก็จะ ซี ตรงที่หน้าโซ่สองนะคะ ให้ลอดผ่าน ตัวฐานสองเส้นเหมือนกัน แบบนี้เรียกว่า C จบรอบค่ะ เราก็จะจบรอบที่สองเรียบร้อย ต่อไปเราจะขึ้นรอบที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้สองรอบ รอบที่สามก็ขึ้นโซ่สองก่อน แล้วเราจะถัก วี เอฟ หรือว่าถัก F สองครั้งในหลักเดียวกัน หลักที่หนึ่ง ทำตัว F ในหลักนี้ก็จะเท่ากับว่ามีอยู่ อยู่สองหลักในหลักเดียวกันนะคะ หลักถัดไปทำ ทำแค่ตัว F อย่างเดียว พันหัวเข็มลงไปในหลัก ในรอบนี้นะคะ ก็จะเป็น วี เอฟ สลับกับตัว F วี เอฟ สลับ F วี เอฟ สลับ F ไปเรื่อยๆจนครบรอบนะคะ เป็นรอบที่สาม ทำให้ตัวฐานวงกลมของเราเขาก็จะขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็จำนวนชั้นก็เป็นชั้นที่สามที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ อย่าลืมควบคุมน้ำหนักมือให้คงที่ด้วยนะคะ จะทำให้งานสม่ำเสมอเป็นระเบียบด้วยค่ะ เมื่อกี้เป็น วี เอฟ แล้วหลักนี้ก็จะเป็น F เฉยๆ แล้วเราก็จะทำให้รอบชั้นที่สามเลยนะคะ พอรอบชั้นที่สาม เราก็จะ C ล็อก เพื่อจบรอบที่สามค่ะ ให้ลอดผ่านตรงหน้าโซ่สองทั้งสองเส้นนะคะ แล้วก็ ปลดหนึ่งครั้งให้เหลือเส้นเดียว เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับรอบที่สาม ต่อไปรอบที่สี่ขึ้นโซ่สองก่อน รอบที่สี่ก็จะเป็น วี เอฟ แล้วก็ เอฟ เอฟ ในหลักที่หนึ่งก็จะเป็น วี เอฟ นะคะ ทำให้หลักนี้มีอยู่ สองหลักเพิ่มมา ก็จะเป็น วี เอฟ ต่อไปก็จะเป็น F ค่ะ หลักถัดไป พันหัวเข็มลงไปในหลัก บนเข็มมีไหมอยู่สามเส้น แล้วก็ปลดครั้งที่หนึ่ง สองเส้นแรก แล้วก็ปลดอีกครั้งหนึ่ง ให้เหลือเส้นเดียว หลักถัดไปก็ยังเป็นตัว F นะคะ ในชั้นที่สี่ก็จะเป็น วี เอฟ F F สามารถปรับแพทเทิร์นได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะใช้ไหมที่ต่างกัน เชือกที่ต่างกัน ขนาดเข็มก็จะต่างกันไป ปรับแพทให้เป็น ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ พอเราถัก วี เอฟ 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 สลับกันมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาจบรอบที่สี่ โดยการ C ล็อกรอบตรงที่หน้าโซ่สองนะคะ ควักไหมขึ้นมาแล้วปลดให้เหลือเส้นเดียว ตอนนี้เราถึงรอบที่สี่แล้ว ทรงก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจัดทรงได้ค่ะ ต่อไปเริ่มรอบที่ห้า โดยการทำโซ่สอง ทำโซ่สองนะคะ รอบที่ห้าในหลักที่หนึ่งนะคะ ถักตัว F ลงไปเลยค่ะ พันหัวเข็มลงไปในหลักที่หนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการขยาย เราจะเริ่มทำให้รูปทรงเป็นคล้ายๆกับรังนกแล้วค่ะ ในรอบที่ห้า แล้วเราก็จะถักตัว F ไปจนถึงตรงกลางนะคะ หรือว่าถักไปทั้งหมด สิบเก้า ครั้งค่ะ กะเอาก็ได้นะคะ เผื่อบางทีเราแอบเพิ่มตรงไหนไป เอาแค่ไปถึงประมาณตรงกลางค่ะ F ไปเรื่อยๆ ในแต่ละหลักก็จะถัก F เพียงหนึ่งครั้งนะคะ พันหัวเข็มลงไปในหลักถัดไป บนเข็มมีไหมอยู่สามเส้น เอาให้พอดีกับตัวคอเข็มนะคะ น้ำหนักมือมันก็จะคงที่ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ในรอบที่ห้าเราถักตัว F มาถึงตรงกลางแล้วนะคะ หรือประมาณ สิบเก้า หลักค่ะ ในตรงกลางนี้นะคะ จะถัก F แบบรวบห่วงก็คือพันหัวเข็มลงไปในหลักถัดไปก่อนค่ะ ดึงขึ้นมาทำให้บนเข็มมีเชือกอยู่สามเส้น เราก็ปลดครั้งที่หนึ่ง ให้เหลือสองเส้น แต่ยังไม่ต้องปลดครั้งที่สองนะคะ พันหัวเข็มต่อเลยลงไปในหลักถัดไป ทำให้บนเข็มมีเชือกอยู่ทั้งหมดสี่เส้น ปลด ให้เหลือสามเส้นค่ะ แล้วเราก็จะรวบสองหลักนี้โดยการ พันหัวเข็มแล้วลอดผ่านทั้งสามเส้นไปเลย ต่อด้วยถัก F ในแต่ละหลักหนึ่งครั้งทั้งหมดสิบเก้าหลักค่ะ หรือว่าถักไปเรื่อยๆจนจะถึง เหลือไว้หนึ่งหลักสุดท้ายนะคะ ถัก F ในแต่ละหลักไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถัก F ทั้งหมดมาแล้วนะคะ หลักสุดท้ายจะถัก วี เอฟ หรือว่าถัก F สองครั้งในหลักเดียวกันค่ะ เพื่อเป็นการขยายตรงช่วงหลังๆนะคะ ถักซ้ำลงไปเลยค่ะ ในหลักสุดท้ายนะคะ จบรอบที่ห้าโดยการ C ล็อกรอบนะคะ C ล็อกจบรอบตรงที่ข้างหน้าโซ่สองค่ะ ให้ลอดผ่านลงไปเลย ควักไหมขึ้นมา ทำให้บนเข็มมีไหมอยู่สองเส้น ลอดผ่านกัน ทำให้เหลือเส้นเดียว เริ่มรอบที่หก โดยการทำโซ่สองค่ะ โซ่จะสองหรือจะสาม ใครจะเพิ่มก็ได้นะคะ จะทำให้ตัว F ของเราสูงขึ้น ตันจะใช้สองโซ่เพื่อให้ F สูงประมาณนี้นะคะ พันหัวเข็ม ถัก F ซ้ำลงไปในหลักที่หนึ่งค่ะ หลัก ต่อไปนะคะ ถัก F หนึ่งครั้งในแต่ละหลักทั้งหมดสิบสี่หลักค่ะ พันหัวเข็มลงไปในหลัก ในแต่ละหลักถัก F เพียงตัวเดียวนะคะ เมื่อกี้เราถัก วี เอฟ แล้วก็ F ทั้งหมดสิบสี่ครั้งมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะถัก F สองครั้งแล้วรวบลงเป็นหลักเดียวกัน พันหัวเข็ม แล้วก็ปลดสองเส้นแรก แล้วก็ยังไม่ต้องปลดอีกหนึ่งเส้นนะคะ พันหัวเข็มต่อเลยลงไปในหลักถัดไป เพื่อเป็นการลดหลักลงในช่วงข้างหน้านี้นะคะ ต่อด้วยถัก F ในแต่ละหลักหนึ่งครั้งทั้งหมดสี่หลักค่ะ ช่วงนี้เขาจะย่นเข้าหากันนะคะ ยังไง ระวังน้ำหนักมือด้วยค่ะ เอาให้พันตัวเข็มพอดีก็จะทำให้เขาย่นเข้ามาได้สวยขึ้นนะคะ ทำทั้งหมด สี่ F ค่ะ ในแต่ละหลักมี หนึ่ง F นะคะ พันหัวเข็มลงไปในหลักให้พอดีกับตัวคอเข็ม ปลดครั้งที่หนึ่ง สองเส้นแรก แล้วก็ปลดอีกครั้งหนึ่งให้เหลือเส้นเดียว ตอนนี้เราถักไปแล้วทั้งหมด สี่ เอฟ นะคะ ในหลักเนี้ยจะสังเกตได้ว่าตรงกับตัว F ที่เรารวบเป็นหลักเดียวกันนะคะ ใน ในชั้นที่ห้า ตรงนี้นะคะ เราก็จะถักตัว F สองครั้ง แล้วก็รวบเป็นหลักเดียวกัน ลงไปในหลักค่ะ แล้วก็ปลดครั้งที่หนึ่ง พันหัวเข็มต่อเลยค่ะ ลงไปในหลักถัดไป ทำให้บนเข็มมีเชือกอยู่สี่เส้น ปลดให้เหลือสามเส้น แล้วเราก็ ปลดอีกครั้งหนึ่งให้ลอดผ่านทั้งสามเส้น ถัก F หนึ่งครั้งในสี่หลักเหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็มลงไปในหลัก ตรงช่วงนี้นะคะ ระวังน้ำหนักมือด้วย เพราะว่าเขาจะต้องย่นเข้าหากัน คล้ายๆกับ ตัวรังของนก ทำ F ทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ ในแต่ละหลักมี F หนึ่งตัว ในชั้นที่หกนี้นะคะ ก็จะเป็น ถัก F สองครั้งแล้วรวบเป็นหนึ่งหลัก ต่อด้วย F F F สี่ F นะคะ F สองครั้งรวบเป็นหนึ่งหลัก แล้วก็ต่อด้วย สี่ F ต่อไปเราจะถัก สอง F รวบเป็นหนึ่งหลักค่ะ พันหัวเข็มลงไปในหลัก แล้วก็ปลดหนึ่งครั้งให้เหลือสองเส้น พันหัวเข็มต่อเลยค่ะ ลงไปในหลัก บนเข็มมีเชือกอยู่สี่เส้น ปลดให้เหลือสามเส้น แล้วก็ปลดอีกครั้งหนึ่งลอดผ่านทั้งสามเส้นเลยนะคะ ต่อด้วยถัก F ในแต่ละหลักทั้งหมด สิบสี่ หลักค่ะ แนะนำว่าให้พันตัวเข็มนะคะ ให้พอดีกับคอเข็ม เพื่อจะทำให้ตัวชิ้นงานของเรามีน้ำหนักที่คงที่ชิ้นงานก็จะเนียบค่ะ ตัวแพทงานนะคะ สามารถปรับแพทเทิร์นให้เป็น ไปตามน้ำหนักมือของเราได้ หรือว่าลดจำนวน F ลดจำนวนแพทเทิร์นได้เลย เพื่อให้ลดขนาดหรือเพิ่มขนาดได้นะคะ ในหลักสุดท้ายเราจะถัก สอง F ในหลักเดียวกันนะคะ ถักไปแล้ว หนึ่ง F ซ้ำอีก หนึ่ง F ค่ะ ในจุดนี้เราจะขยายตัวชิ้นงานให้กว้างขึ้น แล้วก็ C ล็อก จบรอบค่ะ ลงเข้าไปตรงหน้าตัวโซ่สองนะคะ ลอดผ่านสองเส้น แล้วก็ปลดให้เหลือเส้นเดียวค่ะ ตอนนี้ถึงรอบที่เจ็ดแล้วนะคะ เราจะขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ ปกติตั้งแต่แถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกเราจะขึ้นโซ่สองใช่ไหมคะ แถวที่เจ็ดโซ่หนึ่งนะคะ แทงลงไปในหลักแล้วก็ควักไหมขึ้นมา โดยให้ตัวไหมอยู่ทางฝั่งขวานะคะ แล้วก็ควักขึ้นมา ทำให้บนเข็มมี เชือกอยู่สองเส้น แล้วก็พันหัวเข็มปลดลอดผ่านทั้งสองเส้น แบบนี้เรียกว่าตัว X นะคะ ทำ แบบนี้สองครั้งในหลักเดียวกัน ก็จะเป็น วี เอ็กซ์ นะคะ ถัก X สองครั้งในหลักเดียวกัน หลักถัดไปจะเป็นตัว T พันหัวเข็มก่อน แล้วลงไปในหลัก ควักขึ้นมา ทำให้บนเข็มมีเชือกอยู่สามเส้น แล้วเราจะปลดลอดผ่านทั้งสามเส้นเลยนะคะ พันหัวเข็มปลดลอดผ่านทั้งสามเส้น ต่อไปเราจะถัก F ในแต่ละหลัก หนึ่ง F จำนวนห้าหลักค่ะ พันหัวเข็มลงไปในหลัก เมื่อกี้เป็น วี เอ็กซ์ แล้วก็ T ต่อด้วย F ในแต่ละหลักถัก หนึ่ง F จำนวนห้าหลักค่ะ ความสูงของตัว F ก็จะสูงกว่าตัว T นิดนึงนะคะ พอเราถัก F ครบห้าแล้ว หลักถัดไปเราจะถัก F สองครั้งรวบเป็นหนึ่งหลัก ปลดเหลือสองเส้น พันหัวเข็มต่อเลยค่ะ แล้วก็ถัก F บนเข็มมีอยู่สี่ ปลดเหลือสาม พันหัวเข็ม รวบเป็นหลักเดียวกันค่ะ เราจะถัก F สองครั้งแล้วรวบเป็นหนึ่งหลัก ทำแบบนี้ทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะ เราจะรวบหลักทั้งหมด สิบสอง ครั้ง ตอนที่เรารวบหลักรวมตัว F นะคะ ระวังน้ำหนักมือด้วยว่าบางทีเราจะรวบแล้วตัวช่วง ห่วงข้างบนค่ะ เขาจะกว้างเกินไป ต่อไปเราก็ถัก F ห้า ครั้งนะคะ ในแต่ละหลักมี F หนึ่งตัวค่ะ น้ำหนักมือนะคะ พอถัก F ห้า ครั้งเสร็จแล้ว ต่อไปถักตัว T ค่ะ หลักรองสุดท้ายจะเป็นตัว T นะคะ พันหัวเข็มลงไปในหลัก แล้วก็รวบเลย ต่อไปเป็น X สองครั้งในหลักเดียวกัน ในหลักสุดท้ายค่ะ ควักตัว X X ที่หนึ่ง X ที่สอง ลงไปในหลักก่อน แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ทำให้บนเข็มมีไหมอยู่ทั้งหมดสองเส้น พันหัวเข็มปลดลอดผ่านทั้งสองเส้นค่ะ แล้วก็ C ล็อกจบรอบตรงหน้าโซ่หนึ่งนะคะ C ตึ๊บ แบบนี้จริงๆเราเสร็จชิ้นงานแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำตัวสายคล้องนะคะ ก็ถักโซ่ต่อเลยค่ะ ความยาวของตัวโซ่นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบเลยว่าจะเป็น สิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วแต่ความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ ในชิ้นงานตัวอย่างนี้ตันถักทั้งหมด ยี่สิบ โซ่ค่ะ แล้ว C ลงตรงที่ X ตัวที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ ตรงหน้า X ตัวที่หนึ่ง ความหนาของตัวหูนะคะ ก็จะเพิ่มด้วยการไปแทงลงบนหัว X หลักสุดท้าย เกี่ยวไหมขึ้นมา เพื่อทำตัวหูให้หนานะคะ แล้วเราจะถัก X รอบผ่านตัวโซ่ที่เราถักไว้ ลงไปในหลักเกี่ยวเชือกขึ้นมา ทำให้บนเข็มมีเชือกทั้งหมดอยู่สองเส้น แล้วเราก็ปลดลอดผ่านทั้งสองเส้นแบบนี้นะคะ ถัก X รอบเลยค่ะ จะเกี่ยวยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวเชือกมีความแข็ง แล้วก็เส้นใหญ่ จบชิ้นงานโดยการไป C ตรงนี้นะคะ ตรงหลักนี้ C ตึ๊บ แล้วก็ปลดให้เหลือเส้นเดียวค่ะ ใครจะตัดไหมตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ก่อนตัดให้ถักโซ่หนึ่ง แต่ตาน่ะยังไม่ตัด จะใช้เชือกมาพันตัวหูตรงนี้นะคะ ก็จะเอาเชือกมาพันตรงข้อต่อนี้ค่ะ เวลาตัดก็จะไม่ค่อยหลุดร่วงนะคะ ทำให้ตรงปลายเชือกแน่นขึ้น ก็จะมัดไปหลายๆรอบค่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ สำหรับตัวกระถางที่เราถักด้วยเชือกฟอก ใครจะประดับเพิ่มก็ได้ ตัดตรงนี้ค่ะ เสียบเข้าไปในรูตึ๊บ นี้ใช่ไหมคะ เราจะเก็บปมลวดนะคะ ตึ๊บ ถ้าเกิดว่าใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับงานฝีมือนะคะ คือเย็บปักถักร้อย ติดตามไว้ได้เลยนะคะ ยังไงเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ